สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้จะพามา ดูบอนสีนะครับมาดูบอนสีแล้วก็มี ข่าวดีมาบอกสำหรับ ผู้ที่ติดตาม บอนสีพระทำนะครับวันนี้จะมีแจกบอนสีฟรี นะครับพาชมสวนไปด้วยแล้วก็จะได้พูดกิจกรรมด้วยใครที่ยังไม่ได้เข้าไลน์กลุ่มนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไลน์กลุ่มบอนสีพระทำนะครับสามารถแอดไลน์ไปได้ตอนนี้เลยนะครับวันนี้มีกิจกรรมนะครับวันนี้เป็นวัน ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับสิบสองสิงหานะครับแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากชาวดูไบนะครับสมาชิกบอนสีพระทำเหมือนเดิมนะครับวันนี้ มีบอนสีมาแจกคาดว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบรางวัล นะครับอยู่ในกลุ่มสามารถเข้าไปรับ ชมแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับวันนี้ทาง สวนเองก็มีบอนสี อย่างต้นนี้ก็สวยงามมากนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้แต่ว่าเป็นลูกไม้โทนเขียวขาวนี่นะครับ อันนี้เริ่มโตแล้วนะครับอันนี้คือต้นแม่ยังไม่ได้แยกกระถางเลย นะครับหลอดใหม่มารู้สึกว่าจะขาวเยอะมากนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นลูกๆเป็นหน่อนะครับหน่อทั้งหมดเลย อยู่นี่ก็มีอยู่สี่หน่อ นะครับห้าหน่อมีอยู่ห้าหน่อ นะครับวันนี้ ก็มี ถือว่ามีผู้สนับสนุนด้วยนะครับมาร่วมแจกด้วยในกลุ่มก็ร่วมยี่สิบ สามสิบรางวัลนะครับร่วมสามสิบรางวัลวันนี้ใคร จะเป็นผู้โชคดีแอดเข้าไปเลยนะครับที่ไลน์บอนสีพระทำนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่เบอร์นี้นะครับแอดไลน์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ แอดเข้าไป ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมรับบอนสีฟรีๆกันใน โอกาสดีๆแบบนี้นะครับวันแม่แห่งชาติวันพระใหญ่ด้วย นะครับ สำหรับใครที่ติดตามช่องบอนสีพระทำตลอดนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับกิจกรรมดีๆจาก บอนสีพระทำนะครับมีหลากหลายชนิดหลากหลายต้นทั้งมีชื่อทั้งลูกไม้ด้วยนะครับมาแจกกัน อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ เข้าไปในไลน์ก็สามารถแอดไปได้ตาม เบอร์ที่บอกเลยนะครับ วันนี้มีหลายๆต้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นลูกไม้นะครับแล้วก็มาดูตู้นี้ นะครับตู้นี้ก็ มาสำรวจดูต้นไหน สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ก็จะเอาไปร่วมสนุกด้วย นะครับหรือจะเป็นนพเก้าอ่าเรามาลุ้นกัน นะครับมาลุ้นกันมาลุ้นกันไม่แน่ นะครับไม่แน่อาจจะมีนพเก้า เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยนะครับแอดไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆมอบความสุขให้กับชาวดูไบทุกๆท่านนะครับ ท่านไหนที่รับชมคลิปนี้แล้วแอดไปเลยนะครับแอดไปเลยตาม เบอร์โทรที่บอกนะครับ ตามเบอร์โทรที่บอก อันนี้กำลังเดินสำรวจนะครับ มาสำรวจดูว่า จะมีต้นไหนพอที่จะได้ เข้ารอบบ้างนะครับ ไปร่วมสนุกกัน นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้คือ อรางวัลค่อนข้างที่จะ เกือบเกือบจะสามสิบรางวัลแล้วนะครับ นี่ในนี้ก็ เป็นตู้ลูกไม้แต่อันนี้จะเป็น เอ่อ พรหมฤาษีก้านแดงนะครับ นี่ก็มีหลายๆต้นนะครับ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นี่ นี่ก็ลูกไม้นะครับ หน้าสวยๆ ต้นใหญ่แล้วด้วยนะครับ กระถางหกนิ้วเลย นะครับ ถือว่าเป็นการ คืนกำไรมอบความสุขให้กับชาวดูไบทุกๆท่านที่รักและชื่นชอบในการ เลี้ยงบอนสีปลูกบอนสีนะครับ ส่วนตู้นี้ ก็จะเป็นไม้มีชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่แดงๆเขียวๆนี่ทองพันช่าง แต่ว่าเขียวชมพูนี่จะเป็นทรพา นะครับ อันนี้เริ่มโตแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มโตแล้วสยามเพร์ลเดี๋ยวจะได้อัพ อัพตั้งแม่แล้วเดี๋ยวจะได้อัพกระถางนะครับ ขึ้นกระถางใหญ่ตั้งแม่เนี่ยลายด่างเริ่มมาแล้วนะครับลายด่างเริ่มมาแล้วสยามเพร์ล ต้นนี้เป็นหน่อแล้วก็มีลูกด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ลูกมาแล้วนะครับทรพา เดี๋ยวจะไปเช็คอีกตู้หนึ่งถ้าเกิดว่า โอ้หน่อไอ้หน่อนี้ให้ลูกดีมากเนี่ยมาแล้วลูกมาอีกแล้วนะครับ มีมีลูกแล้ว นี่ก็มีลูก สองหน่อนี้ให้ลูกดีมากนะครับ อ่าก่อนหน้านี้มีท่านหนึ่งก็ได้ไปกระถางหนึ่งคิดว่าก็น่าจะ มีเขี้ยวแล้วเหมือนกัน นะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลัง ลุ้นณเมืองนนท์นะครับเนี่ยณเมืองนนท์สวยมากๆนะครับ กัดสีสวยมากเนี่ย เนี่ยสีแบบ หวานแบบด่างสวยมากเห็นไหมครับนี่ มีชมพูมีขาวมีเขียวมีเหลือง นะครับ ก็กำลังลุ้นให้เขาออกหน่ออยู่นะครับลุ้นให้ออกหน่อ อันนี้สาวนครชัยศรีนี่ก็โตวันโตคืนนะครับ กัดสีสวย นี่นะครับ กำลังทยอยกัดสี ส่วนต้นนี้ก็หน้าเริ่มด่างมาแล้วนะครับนี่ อันนี้ได้มาน่าจะเป็นเออ อะไรนะคุ้มทรัพย์ด่างนะครับ หน้าด่างสวย นะครับ อันนี้พรกนกนะครับ พรกนกต้นนี้จาก สวนพิพัฒน์พงศ์นะครับนี่ หน้ากัดชมพูหวานเลยนะครับ หน้านี้ตอนแรกจะเป็นเขียวขาว นะครับ แล้วก็เริ่มมีชมพูเข้ามา แล้วนี่กัดขาวชมพูเลย แล้วก็เขียวนิดหน่อย นะครับ อันนี้เราก็ มา อัปเดตไม้ด้วยมาคัดไม้ด้วยว่าจะเอาต้นไหนไปร่วมกิจกรรม แจกให้กับ ชาวดูไบสมาชิกบอนสีพระธรรมนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ อยากจะได้บอนสีไปปลูกฟรีๆนะครับ ก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แป ดแปดหกแปดสี่ นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ มอบความสุขให้กับชาวดูไบ นะครับ ในตู้นี้ก็ มี หลายๆต้นที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นนายทองเหม็นเนี่ย ทางสวนนี่ถือว่า เลี้ยงโตช้าอยู่นะครับ โตค่อนข้างช้าเนี่ยนะครับ อันนี้ของสวนนะครับ นาย ทองเหม็นนะครับ นายทองเหม็น อยู่ที่นี่อาจจะไม่โตมากเท่าไหร่ นะครับต้องใช้เวลานิดหน่อย อันนี้ก็เริ่มกัดสีแล้วนี่ ใบหนาด้วยนะครับ นี่ใบหนาแข็งแรงมากดู ปูโสมเฝ้าซับต้นนี้ เดี๋ยวรออัพกระถางนะครับ ต้นเริ่มโตละ แล้วใบหนา เดี๋ยวอัพกระถางเขาก็จะได้โตขึ้น นะครับ อันนี้มีหลายๆต้นนะครับ เริ่มโตแล้วเนี่ย อย่างจุฬาลงกรณ์เนี่ยสีชมพูนี้ จุฬาลงกรณ์ก็ต้องอัพแล้วนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะมีหน่อแล้วนี่ อาจารย์จู อาจารย์จูก็มีหน่อแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้หมดแล้วนะครับ หน่อหมดแล้ว อันนี้ ได้มาในนามหมอชันยุทธน่าจะ โทนคล้ายๆกับหมอจินดา อันนี้ ไม่ได้ รู้รายละเอียดเกี่ยวกับตับหมอสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าได้มาในแต่อยู่ในตับหมอแน่นอนนะครับผม นี่ต้นนี้น่าสวยมากนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ตั้งแม่เป็นต้นที่ชอบอีกหนึ่งตัวนี่คือนราทัศน์นี่อัพอัพกระถางใหม่แล้วนะครับ คาดว่าอีกสองเดือน ก็น่าจะโตเต็มวัยนะครับสำหรับนราทัศน์เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากๆและก็ชอบมากนะครับไม้ที่ กระดูกเข้มๆเส้นใบเข้มๆแบบนี้นะครับก็กำลังหามาสะสมไม่ว่าจะเป็นยุทธหัตถี นะครับแล้วก็อะไรเพชรราหู นะครับพันท้ายนรสิงห์อย่างเงี้ยนะครับ ประเภทที่เส้นใบเข้มๆนะครับหรือแม้แต่ ชินบัญชรหน้า หน้า หน้าสีม่วงนะครับจะเส้นใบเข้มมากนะครับเพราะว่าอีกหน้าหนึ่งจะออก เป็นชมพูกระจายนะครับแต่อีกหน้าหนึ่งคือกัดสีม่วงเต็มใบแล้วก็มีเส้นใบที่ชัดเจนมากนะครับหน้านั้นจะสวยนะครับสวยมากๆส่วนต้นนี้ก็จะเป็นบอนแข้งนะครับแต่ตอนนี้แข้งหลุดไปนะครับมีมีมาอยู่ก้านหนึ่ง นะครับอันนี้หลวงปู่แหวนใช่ไหมเออไม่ใช่แหลมทองขอไป แหลมทองนะครับแหลมทอง นะครับ ส่วนข้างๆนี่หลวงปู่ขาว นะครับนี่ก็เริ่มโตแล้ว เป็นหน่อของเผาลงกานะครับหนุมานเผาลงกาเริ่มโตแล้วแล้วก็อันนี้เป็นรัตนบุรีต้นแม่นะครับแต่ว่า พอผ่านแล้วก็เลยมาอยู่กระถางเล็กแต่ตอนนี้ต้นลูกเนี่ยโตจนให้ลูกให้หลานเยอะมากมาย นะครับโตกว่าต้นแม่มากนะครับอีกกระถางหนึ่ง นะครับเอาวันนี้ก็ถือว่ามาคัด นะครับใครอยากได้บอนสียิ่งตอนนี้คนที่ถามหากำลังตามหากันโดยเฉพาะต้นนี้ นพเก้าเนี่ยให้ดูตอนตอนโตของเขาเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยนพเก้า นะครับนพเก้า ตอนโตนี่สวยงามมากๆนะครับนี่ ให้สีมาแบบนี้ นะครับสีสวยนะครับ แต่มีต้นเล็กอยู่ นะครับอาจจะคัดไป ร่วมกิจกรรมไปลุ้นกันในกลุ่มนะครับไปลุ้นกันในไลน์กลุ่มนพเก้าแล้วก็ มี ลูกไม้ด้วยนะครับลูกไม้สวยๆแบบนี้ เป็นหน่อด้วยนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับไม้แยกหน่อ นะครับ ตู้นี้ก็ยังไม่ได้แยกนะครับเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง ใคร อ่าชอบลูกไม้ก็มีแจกชอบบอนมีชื่อก็มีแจกใครชอบบอนเก่าบอนโบราณก็มีเช่นกัน นะครับโอ้วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษเลยนะครับวันนี้กิจกรรมเราสองทุ่มนะครับสองทุ่มของวันนี้ เราจะมีกิจกรรมนะครับเดี๋ยวมาดู ดูในตู้นี้ก่อนว่ามีจำนวนอะไรหรือเปล่า นะครับ มาเช็คดู มีอยู่นะครับมีอยู่อ่านี่ เป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้แม่นี่นี่คือแม่ใหญ่ นะครับและอันนี้จะเป็นหน่อทรพานะครับทรพากระบือเผือกนี่แหละ นะครับนี่ เดี๋ยวจะคัดไปสักต้นหนึ่ง นี่ใครยังไม่มีบอนเก่าหายากนะครับทรพาอยู่ใน เอ่อตับ รามเกียรติ์นะครับ ทรพากระบือเผือกส่วนอันนี้โอ้หน่อเริ่มมาละ หน่อพญา สุรเสนนะครับต้นนี้ เหมือนได้กลิ่น ดอกไอ้ กลิ่น ดอกบอนสีเลยนะครับไม่รู้ว่าต้นไหน พอดีเมื่อคืนก็ไม่ได้เข้ามาเช็คด้วยนะครับ อืมช่วงนี้บอนก็ทยอยออกดอก ครับไม่ค่อยได้ เข้ามาเช็คเลยนะครับแต่ก็มีหลายๆต้นติดฝักแล้ว นะครับ โอ้ต้นนั้นเริ่มโตละ เดี๋ยวจะได้แยกหน่อสำหรับบอนใหม่ ต้นนี้นะครับต้นนี้เทพนรินทร์นะครับเทพนรินทร์ มีข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยสำหรับต้นนี้นะครับแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า นี่คือบอนสีที่มีชื่อว่าเทพนรินทร์ นะครับทำการจดทะเบียนเมื่อเดือนเมษายนนะครับมีชื่อผู้จดชื่อผู้ขอแล้วก็ ต้นแม่ต้นพ่อนะครับที่ผสมเรียบร้อยทุกประการนะครับมีรายละเอียดครบหมดนะครับสำหรับต้นนี้ เทพนรินทร์สวยมากนะครับดูโอ้โหดูใบนี้ดูใบนี้สวยมากเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะครับ นี่โอ้โห นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับเทพ นรินทร์ นะครับเทพนรินทร์ อีกสัก ให้เวลาอีกสักสามสัปดาห์เนี่ย เดี๋ยวจะทำการ ลองแยกแยกหน่อนะครับ แยกหน่อ จะดีกว่านะครับ แยกหน่อจะชัวร์กว่า ตอนนี้ให้ให้หน่อเขาโตก่อนนะครับสำหรับ เทพนรินทร์นะครับ ตอนนี้มีคนจองไว้ <laughs> มีคนจองไว้แต่ไม่รู้จะพอกันไหมนะครับ สำหรับเทพนรินทร์ นี่โอ้มีหลายๆต้นเริ่มโตอันนี้นี่ก็โตแล้วนี่ก้านแดงๆนี่ไง ก้านแดงนะครับพรหมฤาษีนะครับส่วนก้านดำนี่จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะครับนี่ ให้หน่อมาอีกแล้วนี่ เดี๋ยวให้ใบที่สองเขาโตเต็มที่แล้วจะแยกออกมา โอ้ก้านยาวแล้วนะครับนี่ นี่ ก้านยาวแล้วสำหรับพรหมฤาษีต้นนี้ นะครับได้มาอ่าตอนนี้ออกมาสองแล้วออกมาสองหน่อใหญ่ด้วยนะครับใหญ่ด้วย นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังแทงหลอดใหม่ด้วยนะครับทั้งสองหน่อเลยหลอดที่สองกำลังมานะครับเนี่ยหลอดหลอดที่สองกำลังมานะครับโอ้ไม้ก็เริ่ม <laughs> ทยอย อ่าแตกหน่อออกมานะครับ ช่วงนี้ก็ ต้อง ปฏิบัติ งานทำงานนะครับก็ยังไม่ได้เข้ามา อัปเดตนะครับก็อาจจะมี การอัพคลิปที่เว้นช่วงไปสักหน่อย นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านคอยติดตามเรื่อยๆนะครับติดตามเรื่อยๆกดติดตามไว้นะครับก็จะพยายาม มาอัปเดตให้ชมตลอด นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเว้นช่วงไปบ้างนะครับก็ให้ให้ทราบโดยนัยยะว่าติดศาสนกิจนะครับติดศาสนกิจก็เลย ไม่ได้มาอัปเดตให้ชม นะครับถือว่า เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราในส่วนของงานพระศาสนาด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อว่างเว้นจากงานพระศาสนาเราก็มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แล้วก็มาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมนะครับถ้าหากใครชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะของทางช่องว่าจะพาไปชมบอนสีชนิดไหน นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากชาวดูไบนะครับชาวบอนสีพระธรรมอีก นะครับก็ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจขออนุโมทนาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ กด ไลค์ให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับยังไงเข้ามา สนทนาพูดคุยได้หรือใครอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับไลน์กลุ่มบอนสีพระธรรมก็ แอดไปเลยที่เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ใครเข้าไลน์กลุ่มสองทุ่มขอให้ได้รับบอนสีฟรีๆในกิจกรรมของช่องบอนสีพระธรรมนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร